มาตรการป้องกันโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวัง มีน้องๆสงสัยเข้ามาเยอะนะคะ ในเรื่องมาตรการป้องกันเนาะ ในทุกๆภาคนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาคหนึ่งถึงภาคเก้า หรือเป็นบชน ตชด อย่างนี้นะคะ ก็จะมีการให้น้องนะคะได้ตรวจ ATK แล้วนำผลไปยื่นเนาะ แบบฟอร์มแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็หลายคนสงสัย แล้วถ้าผมไม่ติดเนี่ย ต้องนำไปไหม ในความเป็นจริงนะคะ น้องควรจะต้องตรวจทุกคนนะคะ แล้วให้นำเอกสารในการตรวจไปด้วยนะคะ แล้วแต่ภาคนะว่าแบบฟอร์มเป็นแบบไหนนะคะ เพราะว่าถ้าสมมุตินะ สมมุติว่าน้องไม่ติด แล้วก็น้องไม่ได้นำผลตรวจไปยื่น จะรู้ได้ไงว่าน้องไม่ติดนะคะ หรือสำหรับคนที่ติดแต่ขี้เกียจไม่ได้นำแบบฟอร์มไปยื่น แล้วบอกว่าไม่ได้ติดไม่นำผลมา ผลที่ตามมาจะเป็นยังไงเนาะ ก็ให้ตรวจทุกคนนะคะ แล้วก็นำเอกสารแนบไปด้วย ในช่วงหลังเนี้ยไม่ได้ เอ่อ เข้มงวดอะไรมากเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ แต่ให้ทุกคนตรวจแล้วผลจะเป็นบวกหรือลบก็สามารถสอบได้ทั้งหมดนะคะ พี่ปูนะคะได้มีการจัดทำแบบฟอร์มให้หมดแล้วนะคะ ตั้งแต่ภาคหนึ่งถึงภาคเก้า แล้วก็บชนนะคะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ คำอธิบายใต้คลิปนี้เลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมใส่แมสไปด้วยนะ สวมแมสตลอดเวลานะคะ เพื่อป้องกันตัวเราและป้องกันเพื่อนๆด้วยนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นแบบฟอร์มของบชนและบชสสำหรับใครที่สอบที่รามนะคะ รามคำแหงหัวหมากจะเป็นแบบฟอร์มแบบนี้นะคะ ในประกาศของบชนนะ และตัวนี้นะคะก็จะเป็นแบบฟอร์มของภาคหนึ่งถึงภาคเก้า และก็ตชดด้วยนะคะ ยังไงน้องก็สามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์มไว้เลยได้เลยนะคะ ที่คำอธิบายใต้คลิปด้านล่างนี้ค่ะ
แนะนำหนังสือหน่อย นี่เลยค่ะ เล่มนี้ก็ได้ อันนี้พี่ปูทำเอง ติดต่อมาได้นะจ๊ะ ดี ขายของนิดนึงนะ ช่วงนี้ลูกกำลังโตนะคะ ทำงานหน่อย อันนี้ของพี่ปูเองนะคะ มีเป็นแบบ อีบุ๊กด้วยนะ อีบุ๊กก็คืออ่านใน iPad เขียนอะไรได้เลยในนั้นนะคะ อีบุ๊กเนี่ยจะเป็น สามร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเล่มแบบนี้ ห้าร้อยเก้าสิบ ส่งฟรีนะคะ แล้วก็พี่ปูก็จะให้นี่ไปด้วย เป็นดินสอ พี่ปูให้คนละแท่งนะคะ ใครที่สั่งซื้อเป็นหนังสือมานะ จะส่งไปพร้อมกับหนังสือนะคะ ถ้าสนใจก็ทักมาได้นะคะ ที่เพจก็ได้เนาะ